สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ความไม่ประมาท หนทางนี้เป็นทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงความโศก และปริเทวะ เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์โทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง หนทางสายนี้คือ สติปัฏฐานสี่ มีการพิจารณาเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม เมื่อมีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ ย่อมกำจัดอวิชชา และโทมนัสในโลกได้ มนุษย์ทุกชาติทุกศาสนา ล้วนปรารถนาให้โลกมีสันติสุขที่แท้จริง แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะทำอย่างไร จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบว่า วิธีการจะทำให้โลกเกิดสันติสุขที่แท้จริงนั้น จะต้องให้ทุกคนในโลกเข้าถึงสันติสุขภายในก่อน คือเข้าถึงธรรม ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวของทุกๆคน ธรรมเป็นแหล่งกำเนิดของความสุข ความบริสุทธิ์ เป็นแหล่งของสติ แหล่งของปัญญา เมื่อเราเข้าถึงแล้ว มนุษย์จะมีความคิดคำพูด และการกระทำที่ดี มีจิตเปี่ยมด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อกัน จะมีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน เมื่อนั้นสันติสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรว่า หนทางนี้เป็นทางสายเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงความโศกและปริเทวะ เพื่อดับความสูญแห่งทุกโทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง หนทางสายนี้คือ สติปัฏฐานสี่ มีการพิจารณา เห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม เมื่อมีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ ย่อมกำจัดอวิชชา และโทมนัส ในโลกได้ พระพุทธองค์ทรงสอนสัตว์โลก ให้ปฏิบัติตามหลักในสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ต้องการความบริสุทธิ์หมดจดจาก สัพพกิเลสจะต้องทำความเพียรให้แก่กล้า มีสติสัมปชัญญะ วางใจเป็นกลางๆ ไม่ให้ติดอะไรในโลกนี้ ไม่ให้ยินดียินร้าย เพราะว่าของทุกสิ่ง ทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนตกอยู่ในไตรลักษณ์ คือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา สรรพสัตว์ และสรรพสิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไปในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ล้วนตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ ที่ทรงสอนเช่นนี้ ก็เพื่อให้เราไม่ติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น จะได้ละวาง ปล่อยหลุดปล่อยพ้น มุ่งเข้าหาสิ่งที่เป็นอนิจจัง เป็นสุขขัง และเป็นอนัตตา และเป็นอัตตา ท่านให้พิจารณาอย่างหนึ่ง เพื่อมุ่งเข้าหาอีกอย่างหนึ่ง ท่านให้ตามเห็น ภายในกายเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อปล่อยวางโลกภายนอก ปล่อยวางกายภายนอก คือ กายมนุษย์หยาบใจ ก็มุ่งเข้าไปสู่ ดวงธรรมภายใน หยุดนิ่งต่อไป จะพบกายละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมไปตามลำดับ พอถึงกายธรรมเท่านั้น หลุดพ้นจากกายเหล่านี้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นกายในกาย เข้าไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น กายธรรมนี่แหละ เป็นหลักของพระพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้า เริ่มต้นจาก กายธรรม และเมื่อพระองค์เข้าถึง กายธรรมละเอียด ที่จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ไม่ติดอะไรเลยในภพทั้งสาม ที่พระนิมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ พระพุทธองค์จึงปฏิญาณตนว่า ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่จะเข้าไปเห็นกายต่างๆดังกล่าว มีวิธีเดียวเท่านั้นคือ ฝึกใจให้หยุดนิ่งนั่นเอง หยุดที่ศูนย์กลางกาย อย่าให้คลาดเคลื่อน จะต้องมีสติเสมอ สติคือ ทำใจให้หยุดนิ่ง อยู่กลางกายไม่ให้เผลอ ดังนั้น จะต้องเจริญสติให้ตั้งมั่น เป็นสมาธิเสมอ เหมือนดังชาวแคว้นกุรุ ในสมัยพุทธกาล ชาวแคว้นกุรุทุกคนล้วนมีจิตใจเข้มแข็ง สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิอากาศ ก็เป็นที่สบาย ที่เรียกว่าเป็นสัปปายะ จึงสามารถรับฟังพระธรรมเทศนาที่ลึกซึ้งได้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นความพร้อม ในการรับรองธรรมะของชาวกุรุ จึงทรงแสดง มหาสติปัฏฐานสูตรให้ฟัง ชาวกุรุต่างเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติคือ การตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลาย ให้รู้เห็นเท่าทันตามความเป็นจริง แม้กระทั่ง คนรับใช้ยังสนทนากันแต่เรื่องที่เกี่ยวกับสติปัฏฐาน ไม่ว่าเป็นจะเป็นที่ท่าน้ำ หรือที่ไหนๆชาวเมืองจะไม่พูดกันในเรื่องไร้สาระ ถ้ามีใครถามว่า ท่านยังใส่ใจในการเจริญสติปัฏฐานตลอดเวลาไหม คนเหล่านั้นไม่ค่อยได้ปฏิบัติหรือ ตอบไม่ได้ ก็จะถูกติเตียนว่า มนุษย์ของท่าน ชีวิตของท่านเปล่าประโยชน์ แม้ชีวิตอยู่ก็เหมือนตายแล้ว ขอท่านอย่าได้ประมาทอีกเลย พวกเขาจะให้สติและแนะนำการปฏิบัติ ตามแนวสติปัฏฐานต่อไป หากตอบว่ายังใส่ใจในการเจริญสติปัฏฐานอยู่ ชากุรุจะกล่าวคำชื่นชมสรรเสริญว่า ชีวิตของท่านประเสริฐแล้ว นับเป็นบุญญาลาภที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา มีชีวิตที่ไม่เปล่าประโยชน์ ไม่เพียงแต่ชากุรุที่เกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้น ที่ตั้งใจในการเจริญสติปัฏฐาน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ใส่ใจในการเจริญสติปัฏฐานด้วยเหมือนกัน คือมีนักฟ้อนคนหนึ่ง ได้จับลูกนกแขกเต้ามาเลี้ยง และสอนให้พูดภาษาคน นักฟ้อนคนนี้ได้อาศัยอยู่ในสำนักของภิกษุณี คราวหนึ่ง เขาไปเปิดการแสดงที่เมืองอื่น ได้ลืมลูกนกทิ้งไว้ สามเณรีจึงนำมาเลี้ยง และได้ตั้งชื่อให้ว่า พุทธรักขิต วันหนึ่งมันบินไปจับอยู่เบื้องหน้าพระมหาเถรี พระมหาเถรีจึงกล่าวกับมันว่า เจ้าใส่ใจในการทำภาวนาอะไรบ้างไหม ลูกนกตอบว่า ไม่มีจ้ะคุณแม่ พระมหาเถรีจึงสอนว่า ผู้ที่อยู่ในสำนักของนักบวชจะปล่อยตัวปล่อยใจนั้นไม่สมควร เจ้าจงใส่ใจการทำภาวนาคำว่า อัตถิ อัตถิ ตั้งแต่วันนั้นลูกนกก็อยู่ในโอวาทของพระมหาเถรี ไม่ว่าจะบินไปที่ไหน ก็ท่องคำว่า อัตถิ อัตถิ ตลอดเวลา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังเกาะอยู่ที่ประตู เพื่อรับแดดอ่อนๆ แม่เหยี่ยวก็บินมาโฉบมันไป เหล่าสามเถเหล่าสามมเนรี พากันร้องตะโกนว่า พุทธรักขิต ถูกเหยี่ยวโฉบไปแล้ว ต่างช่วยกันขวางขว้างก้อนหิน และวิ่งไล่ตาม จนในที่สุดเหยี่ยวก็ปล่อยลูกนก สามเนสามเณรีรีบนำนกมาให้พระมหาเถรี พระมหาเถรีถามว่า พุทธรักขิต ขณะที่เจ้าถูกเหยี่ยวโฉบไป เจ้าคิดอะไร ลูกนกตอบว่า ไม่ได้คิดอะไรหรอกคุณแม่ คิดแต่อัฐิอัฐิมีกองกระดูกมา พาเอากองกระดูกไป ไม่นานก็จักเรี่ยราดไปที่ไหนก็ไม่รู้ พระมหาเถรีจึงกล่าวสาธุการว่า ดีแล้วพุทธรักขิตนี้จักเป็นปัจจัยแห่งความสิ้นไปแห่งภพของเจ้า ลองคิดดูแม้แต่สัตว์เดรัจฉานในแคว้นกุรุยังประกอบด้วยการเจริญสติเพียงนี้ ไม่ยอมเป็นผู้ประมาทในชีวิตแม้มีมรณะภัยมาถึง เราทุกคนซึ่งได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ มีชีวิตที่ประเสริฐกว่า มีสองแขนสองขา มีสติปัญญา สามารถทำความดีได้เต็มที่กว่ามาก เราจึงควรดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งในปัจฉิมโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาความเสื่อมไปของสังขารว่า ธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตหญิงชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ สัตว์ในกำเนิดทั้งสี่ ได้แก่ สังคเสชะ สังเสทชะ คือสัตว์เกิดในของชื้นและโสโครกแฉะโสโครก เช่นหนอน อัณฑชะ คือสัตว์เกิดในไข่ ชลาพุชะ คือสัตว์เกิดในครรภ์ เช่นมนุษย์ โอปปาติกะ คือสัตว์เกิดผุดขึ้นมาและโตในทันที ตายก็ยังไม่ต้องมีเชื้อซากปรากฏ เช่นเทวดา และสัตว์นรก หรือแม้แต่วัตถุสิ่งของ ตึกรามบ้านช่อง ต้นหมากรากไม้ ภูเขาเหล่ากา ทุกอย่างล้วนต้องเสื่อมสลายไปหมด ถ้าเราหมั่นนึกถึงความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ก็จะมีสติเตือนตนเองให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีความขยันหมั่นเพียรในการทำความดีและฝึกใจให้หยุดนิ่ง มันเจริญสติปัฏฐาน ตามเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม เข้าไปเรื่อยๆ จนถึงที่สุดก็จะพบกายธรรมอรหัตซึ่งเป็นกายสุดท้าย เป็นกายธรรมที่ละเอียดที่สุด เป็นเป้าหมายของชีวิต เพราะฉะนั้น ให้ขยันปฏิบัติธรรม สั่งสมแต่ความดี ถ้าเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน ก็ให้ทำงานควบคู่กับการทำใจให้หยุดนิ่งไปด้วย งานทางใจนั้น เราสามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด จะยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำภารกิจอะไรก็ตาม เราจะสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายได้ตลอดเวลา ดังนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้ทุกท่านปฏิบัติธรรมกันอย่างเสมอทุกวันทุกวัน อย่าได้ขาดในการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ไม่ว่าเราจะมีภารกิจมากน้อยเพียงไรก็ตาม เราจะไม่เอาภารกิจเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้าง แล้วเลื่อนเวลาของการปฏิบัติธรรมออกไป ทำให้เสียโอกาสในการเข้าถึงธรรม ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันทุกวัน จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงของพวกเราทุกๆคน ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ